อุ้ยไม่ตาย อืมสองตัว อืม
ระวังนะ ไหน
ที่วางเอตัว
โอ้โหตรงไม้สองตัว
ตาย
โอ้โหบีสองสามตัวไหนวะเนี่ย
อยู่ข้างเสาเนี่ย
เออตายแล้ว กู้ได้มั้ง
ตัวหนึ่งแล้วเหมือนกันเฮ้ย
อุ้ยอยู่ขวา
เฮ้ย
ตัวหนึ่งข้างเสา
อยู่ขวาอยู่ซอกซอก
ขวาขวา
เอา
ไปแล้ว
ไปแล้วโยกแล้ว
หายแล้ว
นี่ไง
ไง
อุ้ยเจ้าแมงมอบ
นี่ไงของแท
นี่ไง้เล่นกับใครไม่เล่น ทีแรกแม่งหมอบเฉยมันนอนเฉย
ที่โดดลงมาช่วย เพื่อนอยู่ในห้อง ละชีพไปแล้วหนึ่ง
อืม
ไม่เป็นไร
โอ้โห
นี่ตัวเดิมเลย
เพื่อนเพื่อนยิงได้อยู่
คนเอาฮานอย่างเอา
ขึ้นมาแล้วเมื่อกี้
โอ้โหเสียงตีนให้ลืม เอ้ยมันสไลด์พอดี แม่งสไลด์แบบจังหวะ แล้วก็ นี่ไงโดนตัวเดิมเลยหน้ารถถังตัวหนึ่ง ไอ้เหี้ยตัวรถถังก็ไม่ตาย
พี่ไม่ได้
นึก
ไอ้เฮียนี่ไอ้เฮียเสื้อส้มเนี่ย
ไม่ใช่นึกว่าเพื่อนยิงนึกว่าเพื่อนยิงพี่เฮียแล้วกูโยนซีโฟไปไม่ตายหลังฟ้าคนฟ้าตัวส้มๆอ่ะ
เขาอยู่ในเอสไน
โอ้
เออแต่นายตัวนี้แหละแม่งอย่างแม่น
ใหญ่อยู่แล้วเนี่ยพอ พอไปบุกกำแพงแตกให้
โอ้โหเอก็หลุดแม่งโดนต่อยอีก ไอ้เหี้ยต่อยกูเฉยเลย เกลียดแบบนี้
นี่
บ้านเรียงเหรอ นี่ไง
บ้านเลี้ยงบ้านเลี้ยงบ้านเลี้ยง ข้างในสุด
เอ้ยอย่าวิ่งทับลายกันดิ
โอ
โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
้ย
โดดแล้ว
อยู่กลางสองตัวเลยบ้านกลางสองตัว เข้าบีมาตัวหนึ่ง เมื่อกี้เห็นในที่วางบีตัวหนึ่ง
บ้านกลางอะเยอะเลย สวย
เอ้า
ไปทางเชื่อมอ่ะ
ดูกลาง
ไอ้ตะไนเข้ามาอยู่อันเนี้ย
ชั้นสองเหรอ
ใช่พี่
เบสเบสเราเข้า
เฮ้ย
เบสวางตัวนึงตรงที่วางตัวนึง
โอ้ เฮ้ยเหมือนกูฟังอะไรเนี่ย
ทางลาด บีมน้องบีมทางลาดหลังกล่อง
อื้อหืออื้อหือ
เอ้าโอ้โหแดงตัวนึง
เอ้า
โอ้ยแม่งแอบดักห้อง เอ็ดตัว โดนได้ไงวะ
เฮ้ย
ของแท้
โคตรโหด
ตึงเกิน
เก่งเกิน